สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำต้มจืดหน่อไม้กระดูกหมูค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาปอกเปลือกหน่อไม้กันก่อนค่ะ เนี่ยนะคะเราก็ใช้มีดนะคะ หั่น เปลือกข้างนอกออกนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ที่ร้านเขาหั่นมาให้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ใช้มีดหั่นอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ ใช้มือลอกเขาออกได้เลยค่ะ แล้วก็ปอกตรงที่ข้างนอกอะค่ะ ตรงที่เขาไม่เรียบออกนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะหั่นครึ่งค่ะ หั่นตามแนวยาวนะคะ แล้วก็หั่น เป็นแผ่นบางๆค่ะ อย่างนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ใส่น้ำลงไปในหม้อนะคะ เปิดเตาค่ะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ คนให้เกลือละลายนะคะ แล้วก็ใส่ หน่อไม้สดที่เราหั่นเอาไว้ลงไปเลยค่ะ เราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ต้มจนเขาเดือดค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มจนหน่อไม้สุกแล้วนะคะ เราก็จะตัก แต่หน่อไม้ขึ้นมาค่ะ น้ำที่ต้มหน่อไม้เราก็เอาทิ้งไปนะคะ ต่อไปนะคะเราก็นำหม้อใหญ่เลยนะคะ ที่เราจะต้ม แกงจืดนะคะ ก็ใส่น้ำนะคะ แล้วก็เปิดเตาค่ะ แล้วก็ใส่รากผักชี กระเทียมจีน แล้วก็ พริกไทยเม็ดค่ะ ทุกอย่างนะคะ ทุบหรือว่าบุ รากผักชีกับกระเทียมนะคะ ก็ทุบนิดนึงค่ะ แล้วก็ พริกไทยเม็ดนะคะ ก็บุบุนิดนึงค่ะ แล้วก็เราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ พอ น้ำของเราเริ่มจะเดือดนะคะ เราก็จะใส่ซี่โครงหมูลงไปต้มค่ะ ซี่โครงหมูนี่วิธีล้างนะคะ ก็ล้างน้ำเปล่า1รอบนะคะ แล้วก็ ล้างน้ำเปล่า1รอบนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปคลุกๆค่ะ แล้วก็ ล้างน้ำเปล่านะคะ เพื่อที่จะล้างเกลือออกค่ะ เดี๋ยวต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมีฟองไขมันค่ะ เราก็จะตัก ฟองไขมันของหมูออกค่ะ ค่ะ ต้มมาประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็จะมีไขมันจากซี่โครงหมูออกมานะคะ เราก็ตักออกค่ะ น้ำจะได้ใสค่ะ พอตักไขมันของซี่โครงหมูออกนะคะ แล้วก็น้ำซุปเขาใส่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ เป็นเห็ดหอมแห้งนะคะ เราก็เอาไปแช่น้ำนะคะ แล้วก็หั่นครึ่งค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ เราก็จะต้มเขานะคะ เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ ไฟกลางค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ต้มเขาครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำหน่อไม้สดนะคะ มาใส่ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะปิดฝานะคะ ต้มเขาอีกประมาณ 10 นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มเขามาครบเวลาแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาค่ะ ก็ชิมรสชาติดูนะคะ ว่าเขาจืดไปหรือว่าเค็มเกินไปค่ะ อย่างสุดท้ายที่เราจะใส่นะคะ ก็คือผักชีค่ะค่ะสำหรับต้มจืดหน่อไม้ซี่โครงหมูนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะสำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ